ใช่ไหมเดี๋ยวผมมาทดสอบ สวิตชิ่งฟูลบริดจ์ กับใช้ IGBT เบอร์ สี่สิบ แอมป์ หกร้อยโวลต์ครับ มาดูไฟบ้านผมนะตอนนี้ เนี่ยไฟบ้านผมสองร้อยสิบห้า สองร้อยสิบหกโวลต์นะครับ ต่ำมากนะ ไม่ถึง สองร้อยยี่สิบโวลต์เลยซ้ำเดี๋ยวมาดูกัน จะตกเหลือกี่โวลต์ครับ จะได้สักกี่แอมป์นะ output นะตัวนี้ เดี๋ยวดู output ก่อน เหลือร้อยเจ็ดสิบสามโวลต์นะ ร้อยเจ็ดสิบสามโวลต์ output ได้แค่ยี่สิบแอมป์นะครับ ร้อยเจ็ดสิบสามโวลต์ ไฟมันตกเยอะมากครับ ดูใหม่ อ่ะสองร้อยสิบเจ็ดโวลต์ละสองร้อยสิบหกดูดี ดูใหม่ครับ ได้ยี่สิบหกแอมป์